สวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านนะครับพบกับผมเป็นต่อเช่นเคยนะครับกับรายการ เมนูเทรดนะครับ วันนี้เรามาดูหุ้น Uptrend ที่น่าสนใจนะครับ ตัวแรกเลยคือ ACE นะครับ เตรียมแผนสำหรับการเล่นในวันพรุ่งนี้นะครับวันจันทร์ ACE เองนะครับ ปรับตัวนะครับ ด้วย volume ที่ค่อนข้างที่จะสวยนะครับ โดยมีแนวรับอยู่ที่394นะครับแล้วก็ต้านจุดแรกเนี่ย 4.12 นะ ถ้าผ่านไปได้นะครับ ก็ลุ้นยาวๆนะครับสำหรับ ACE นะครับ 4.48 ก่อนนะครับแล้วก็ New High นะครับข้างบนขึ้นไปนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับ แต่ volume สวยมากครับ ตัวที่2ครับอมตะเนี่ยก็ค่อนข้าง sideway นะครับค่อยๆขึ้นนะครับเป็น sideway up ขึ้นทีนิดทีนิดนะครับแล้วก็ มาถึงจุดที่เป็น ทำลักษณะอย่างเงี้ยประมาณ 2-3 ครั้งแล้วนะครับ ก็คาดหวังว่าอย่าหลุดแล้วกันนะครับที่ 18.7 นะครับ แล้วก็ 18.9 นะครับถ้าผ่านตรงนี้ขึ้นไปได้ก็คือ 21 แล้วก็ 23 นะครับ ตัวที่ 3 นะครับเป็น THRE นะครับ แล้วก็ THREL นะครับก็คือคล้ายๆกันนะครับกลุ่มพวกนี้ถ้าขึ้นก็อาจจะขึ้นด้วยกันนะครับยังไง จ้องๆดูกันด้วยนะครับ THRE เนี่ย volume สวยคล้ายๆ ACE เลยนะครับแต่กราฟเนี่ย แท่ง volume นะครับ ที่ดันราคาเนี่ย ไม่สูงเท่านะครับเพราะฉะนั้น ACE จะสวยกว่านะครับ มีแนวรับอยู่ที่ 1.62 แล้วก็ 1.75 นะครับถ้าผ่านไปได้ก็มองเริ่มปรับตัวสูงขึ้นนะครับที่ 2.15 นะครับ ตัวที่ 4 นะครับเป็น VGI นะครับและ ช่วงนี้นะครับจะเห็นได้ว่ากลุ่มมีเดียเนี่ยค่อนข้างกระเตื้องขึ้นมาน่าจะเกิดจากธีมเปิดเมืองนะครับ แล้วก็ volume เนี่ยค่อนข้างปรับตัวลดลงมานะครับหลังจากที่เบรกทะลุกรอบเส้นกด trend line นะครับ โดยมีแนวต้านอยู่ที่ 775 แล้วก็ 895 นะครับไม่ควรหลุด 675 นะฮะ จุด Stop Loss เนี่ยต่ำกว่า 7 บาทก็ควรหนีได้ก่อนแล้วนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับเป็น WHA นะครับ WHA เนี่ยลักษณะก็จะเป็น sideway up คล้ายๆกับอมตะนะครับด้วย ลักษณะของหุ้นที่เป็นกลุ่มพื้นฐานใกล้เคียงนะครับ แนวรับล่างอยู่ที่ 3.4 นะครับแนวต้านอยู่ที่ 3.52 นะครับถ้าผ่านตรงนี้ขึ้นไปได้ก็จะค่อยกระดึบกระดึบนะครับเพราะว่าลักษณะหุ้นค่อนข้างจะช้านะครับ อาจจะมีแนวเก็งกำไรขึ้นไปเป็นรอบๆนะครับที่ 3.9 3.7 นะครับก็ค่อยๆ sideway up นะครับลักษณะกราฟใกล้เคียงประมาณที่ผมลากไว้นะครับ โดย upside ด้านบนถ้าผ่านตรงนี้เนี่ยก็น่าจะมองที่ 4 บาท up นะครับ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆถ้า ช่วงนี้เซ็ตมีโอกาสปรับตัวขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่จะมีการปรับฐานลงมาเรื่อยๆเหมือนกันนะครับ การเลือกหุ้นค่อนข้างที่จะ สำคัญนะครับยังไงฝากเพื่อนๆด้วยนะครับมีอะไรก็ตามกด ไลค์กด Subscribe กันได้นะครับแล้วก็สอบถามได้ครับผมสวัสดีครับ